อ๋อโอเคโอ้โหถ้าเกิดฆ่าตายแล้วได้อ๋อ โอเคอย่างนี้ก็ดีครับผม สวยครับผม
Someone call the Undertaker.
เอออ๋อบอกค่าโอ้โหอ๋อมันจะเป็นค่าหัวแล้วมันจะมีแต้มขึ้นนะสวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอย่างผมก้องซ่ากันอีกแล้วในเกม Overwatch ครับผมก็อย่างที่ผมพูดกันไว้นะครับสำหรับโหมดนี่ก็เป็นโหมดใหม่แหละนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นโหมดนี้แม้แต่ในอะไรนะ custom game นะฮะก็วันนี้จะเล่นกัน Bounty Hunter ฮะหรือว่าโหมดล่าค่าหัวนะผมก็ยังไม่เล่นเลยนะฮะดูได้เลยไม่เล่นเลยมา first game กันไปเลยนะไปแบบงงๆไม่รู้เลยยังไงนะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะพวกอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับผมไปลุย มาครับ Kill the target to claim the bounty อ๋อแล้วก็จะมีอ๋อฆ่าแล้วก็ได้ มาขี่มาแล้วกัน ก็คือฆ่าแล้วได้ใครใครขึ้นในนี่ ไว้ก็คือ
Justice ain't gonna dispense itself.
แล้วถ้าไม่แล้วถ้าคนไม่ใช่อ่ะครับ จากเพื่อน อ่าอ๋อ เข้าใจแล้วครับ
It'll take more than that.
อ๋อ
Pardon me.
อ๋อ ก็คือว่าฆ่ากันตายแล้วก็จะมี เป็นเหมือนค่าหัวขึ้นอ๋อ โอเค เข้าใจได้
Now, hold on.
เอ้า เอ้าไม่ใช่ยิงไม่ได้อ๋อ
Feeling
ตายครับอืม นี่ไง อ๋อโอเคโอ้โหถ้าเกิดฆ่าตายแล้วได้อ๋อ โอเคอย่างนี้ก็ดีครับผม สวยครับผม
Someone call the Undertaker.
เอออ๋อบอกค่าโอ้โหอ๋อมันจะเป็นค่าหัวแล้วมันจะมีแต้มขึ้นนะ อ๋อ อ๋อโอเคครับใครค่าหัวแล้วก็จะได้ได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะไอ้ก็อยู่
Never unaffected.
บัมไปเลยครับผม อ๋อแต่ถ้าใครค่าหัวขึ้นก็อะ <laughs> เปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนได้โซเจอร์ไหม อ่าโซเจอร์บ้างจะได้ฮิวตัวเองได้ไม่ใช่หรอครับ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจวิธีการเล่นแล้วฮะเออ อืม โอ้ อย่ายุ่งสิเพื่อน สวยครับ
I've got you in my sights.
Target rich environment.
เยี่ยม โอ้เพื่อนใจเย็นนะครับโอ้ย
Adaptive circuits engaged.
ก็คือใครแต้มอ๋อถึง สี่พัน ก่อนชนะครับเราค่อยทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆ นะ
Not dead yet.
เดือดจัดๆผมว่าสนุกดีนะโหมดที่แปลกดีฮะแต่ก็คือแบบจะเป็นโหมด อ๋อ ultimate กอล์ฟด้วยว่ะทุกคน นี่ตังเอ้ยคะแนนผมนำอยู่นะ อย่าเลยเพื่อน
Tactical necessity.
โอ้ จะตายแล้วนะเพื่อน ไม่ออกไปดิครับรออะไรล่ะออกไป โอ้เพื่อนกับตายครับผม ยิวก่อนครับอืม
Feeling grand.
เราต้องไปฆ่าตัวโอ้ขอบคุณเพื่อนอ่ะขอบคุณ โอ้ยมันจะตายเร็วนัดเดียวเลยอ๋อแต่ถ้าฆ่าเฉยๆก็ได้แต้มฮะ แต่แค่ว่าได้ไม่เยอะ เราต้องไปฆ่าตัวนั้นแล้วอ่ะ
Not dead yet.
มันจะเหิมเกริมแล้วมันจะเหิมเกริมแล้วทุกคนมันจะเหิมเกริม เออเหิมเกริมปะ เอา ก็ยืนนิ่งๆให้ยิงงี้เลยเหรอ
And stay down.
ขอบคุณครับ มันเอาไปแล้วไฮนูนแน่อุ้ยไฮนูนแล้วผมถอยก่อนเลยครับ
Draw.
เอ บ้าไอ้จังแรดอีกแล้ว จังแรดนี่คือสู้ลำบากอยู่นะเพราะว่าเราเป็นไม่ใช่ตัวเราเป็นตัวไม่ถึกอะฮะ
Get ready for a shock.
อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนผมละไอ้ก็อยู่ไปแล้ว
I've got you in my sights.
โอ้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ โอเค จะตายแล้วเพื่อน โอ้ขึ้นมาหาผมเหรอ เออ
I've got you in my sights.
บ้าเอ้ยโอเค
I love the smell of pulse munitions in the morning.
เอ็กโคได้ไป แล้ว
I've got you in my sights.
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
Neutralized.
สรุปผมไม่เอาค่าหัวแล้วเพื่อนยิงธรรมดาก็ได้ฮะ ยิงธรรมดาเราก็ได้แต้มฮะ บ้าเอ้ยลิงโอ้โหนี่เหนื่อยแน่นอนครับบอกเลย แต่ขอโทษผมได้ครับทุกคน
I've got you in my sights.
ว่าไงครับ
I got you.
ว่าไงครับโหตังรัวๆสองคิวก็ได้เหรอโอ้โหอันนี้อันนี้มันเออ สามพันเจ็ดละน่าจะได้นะ โอเคทุกเกมหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ นะ
Knock me down and I'll keep getting back up.
โหแต่ลิงเนี่ย พวกผมฆ่าตัวเดียวก็ได้แล้วมั้ง มัน last shot ไปอีกแล้ว บ้าอ๋อถ้าเกิดได้นี่มันจะ อืมตายเพื่อน
Adaptive circuits engaged.
มันก๊อปมันก๊อปใครไปวะ โอ้ my god เออมันก๊อปวินสตันไปแล้วทุกคน อ๋อแต่มีเวลานะสิบนาทีนะ
No rest for the wicked.
บึ้มไปดิ ไม่บึ้มด้วยทุกคน ว่าไงพี่ โอ้ยอะไรนั่นหนาเพื่อนถามจริง เออสวยครับ วู้เฮ้ยสนุกดีนะ เออสนุกดีสนุกดี เทสเกลล่าอย่างเงี้ยโอ้โหได้แล้วล่ะครับ ultimate ยิงชิวๆขนาดนั้น ตืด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  โอ้โห ยิงชิวนะ ultimate รอเลย I got you in my sight ปะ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 เออสุดยอดครับ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อสนุกดีนะเป็นโหมดที่สนุกดี Traveling to I Can Wall ครับเล่นตัวอื่นบ้างไหม แอดบ้างไหมอ่าลองแอดดูบ้างนะครับผมจะเอาตัวละครพวกนี้เป็นหลักเนาะ โอเค เพราะว่าถ้าเอาตัวอื่นอาจจะเล่นยากนิดนึงครับ มา
My business, my rules.
โอ้ my โอ้อ๋อแล้วใครฆ่าได้คนแรกก็คือได้ตังค์เลย อ๋อ
That was not in the plan.
จังแรดอีกแล้วแต่ถ้าเกิดใครได้ ultimate นี่คือสบายนะ โอ้โหน่าจะตายนะโซเจอร์ อ้าวโดนได้ไงวะน่ะ
Hello there.
โอ้ถ้าพี่จะหนีขนาดนั้นพี่ อ้าวตายเฉย บ้าเอ้ย มันก็จะลำบากนิดนึงครับเพราะว่าไม่มีเลือดให้เก็บนะฮะ ถ้าเขาออกแล้วก็คือออกเลยปะ เออเอาไประเบิด โอ้โหเอาโดนโดนตายโดนเนี้ยตายเอ้า โดนกับ ดักเหรอ
Nothing wrong with a little self-improvement.
มันต้องฮิวแน่นอนใช่ผม เย้ยระเบิดอีกแล้ว มันสู้ยากที่โดนระเบิดเนี่ยแหละฮะ ผมว่าจังแรดน่ารำคาญสุดละจริง
Get ready for a shock!
โอ้ ไม่ให้หรอก อะ <laughs> ผมว่าเล่นโซเจอร์ผมแล้วแหละนะครับน่าจะดีสุดแล้วนะครับ
We're all soldiers now.
นั่นแหละเจอเหมือนเดิมแหละนะครับดีสุดละเพราะว่าถ้าเล่นตัวอื่นผมว่ามันฮิวไม่ทันอ่ะ
I've got you in my sights.
ขอบคุณครับ
Resistance neutralized. I'm on fire.
ตังรัวๆไปดิเพื่อนมีอีกเปล่า ผมได้นะ เล่นระยะไหมครับ โอ้ โอเคนะเพราะว่ายังไงก็ต้องเล่นโซเจอร์ครับต้องเล่นตัวที่ฮิวตัวเองได้ครับไม่งั้นลำบาก เอา last shot ไปดิเพื่อน
I've got you in
โอ้โห I got you in my sight เฮ้ยรถฮอกเอารถฮอกมาบ้างดิอ้าวไม่ทัน ผมว่ารถฮอกมันก็โอเคนะ ว่าไงเพื่อน โอ้อ่ะสรุป สรุปช่างมารถฮอกรถฮอกนะเรายิงกันเองแล้วกันนะ
The war goes on.
ยากครับบอกเลยรถฮอกไอสู้ยาก ตายไปดิเพื่อน ไปไหนเพื่อน อ้าวโดน last shot อีก เอาติดอะไรเนี่ย ตายไปดิเพื่อนโอเค
I've got you in my...
โอ้กดอยู่ไม่ทัน หน้ายิงสดเมื่อกี้ ยิงสดก็เชื่อเบื่อทวง
No rest for the weary.
แล้วคนออกไปแล้วคือออกไปเลยเนาะ
I've got you in my sights.
หมดเหมือนเดิมครับหมดนี้นะครับ บาทนัดเดียว
I've got you in my sights.
I got you ไม่ต้องหนีครับผม ไปไหนเพื่อนไปไหน
I love the smell of pulse munitions in the morning.
โอ้โหตายครับนี้ สองแปดแล้วนะน่าจะชนะแหละครับถ้าได้ดู แต่แต่ก็ไม่แน่ ครับ
No rest for the weary.
สงครามไม่จบผมว่ามันหกคนผมว่ามันน่าจะน้อยไปนะความรู้สึกผม คนอื่นผมไม่รู้นะผมว่าเราหกคนมาน้อยไป
You in my sights.
โอเค อืม โอ้ my god ตัดตัดมา ก่อน
Feeling grand.
โอ้เพื่อน แม่นจะโอ้แรกเฉยตุบเราสู้กับไอ้นี่มันจังแรดเกมที่แล้วหรือเปล่าฮะ
No rest for the weary.
โอ้โหฮอกครับทุกคน อ๋อ
You need to learn to focus.
อะไรวะเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เป็นอมตะอะไรขนาดนั้นนะ
Three kills remaining.
สามคิวฮะ อ๋อคิวถึงอ๋อคิวยี่สิบคิวก็ชนะนะ
Get ready for a shock!
โอ้ ตายครับอย่างเงี้ยผมตายก็ได้ครับถ้าจะพี่อนิเมตแต่อนิเมตแต่ผมขนาดนี้สามคิวครับอ๋อถ้าแต้มไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องถึงสี่พันก็ได้ยิง ยิงเอาก็ได้ฮะ ไปเลยเพื่อน ขอยิงหน่อยครับ โอ้โหโอ้โห last shot กันแบบต่อหน้าต่อตาได้ไปมาแล้ว
My ultimate is almost ready.
ผมจะกดบอกใครวะ
I've got you in my sights.
ก็มาดิครับพี่
I've got you in my
อย่าลืมนะครับว่าผมมีอีกอันนึงอ่ะ
Resistance
One kill remaining.
neutralized.
ก็มาดิครับ โอ้คิวสุดท้ายแล้วครับ และแต้มห่างกันเยอะมากทุกคน ห่างกันสองพันเจ็ดสามพันเจ็ดห่างกันพันหนึ่งอ่ะยังไงผมก็ชนะครับดูเท่าที่ผมดูนะ
Mission ain't over yet.
Get ready for a shock!
เออ บ้าเอ้ยไม่น่ายิงน่าจะปล่อยมันไปก่อนอ้าวเพื่อนติดเพื่อนติดแต่รี่ติด ไม่แน่ไม่แน่อาจจะตีตื้นก็ได้นะ เรียบร้อยครับแม่พอดีเป๊ะครับทุกคน
First place.
สุดยอดครับผม ได้ไหม โอ้เป็นเกมเป็นของโรดท็อกครับผมเอาละครับสนุกหนานกันไป
Play of the game.
อ่าช็อตไหนช็อตนี้เลยเหรอ ดึงมาโบ ปักโอ้ ultimate ไปเลยโบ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 โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอครับ <laughs> สุดยอดครับ โอเคครับผมจบกันไปแล้วฮะกับโหมด Bounty Hunter นะครับผมว่าก็เป็นโหมดที่เล่นเพลินๆเล่นฆ่าเวลาได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นโหมดที่แบบเล่นเก็บเอ่อในส่วนของ เอ่ออะไรนะเก็บ win ได้ใครอยากเก็บ skin ก็เป็นโหมดที่เล่นได้เพราะว่าผมว่าเล่นเล่นไม่นานนะเกมหนึ่งประมาณ ประมาณหกถึงแปดนาทีก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับอืมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันแต่ว่ามันอาจจะ ใช้เวลาตอนหาคนกันนั่นแหละ <laughs> เพราะแมปมันเท่าเดิมครับแค่ว่าคนเล่นน้อยลงโอเค วันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกล้องซ่าผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ